เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Ragnarok Labyrinth นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่เก็บเลเวลยังไง ให้ไวในช่วงต้นเกมนะครับเกมนี้เก็บเลเวลไม่ยากท่านผู้ชมก็คือเราจะต้องทำ quest หลักที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็น quest หลักนะครับในช่วงแรกเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำ quest หลักมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ quest หลักเพราะว่า quest หลักตัวเนี้ยเขาจะให้ base อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Job อี เอ็กซ์ พี เราที่เยอะมากๆมหาศาลเลยท่านผู้ชม เมื่อเราทำ quest หลักไปเรื่อยๆ รวมไปถึง quest ประจำวันด้วยนะครับ อันนี้คือการล่า monster ต่างๆกำจัด เอ็ม วี พี ห้า ครั้งอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วย และที่สำคัญที่เราเก็บเลเวลกับ monster ใน map พวกนี้เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาด้วยทางด้านซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมแต่เขาก็จะขึ้นน้อยหน่อยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เขาจะขึ้นน้อยหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลจาก ผู้เล่นท่านอื่นที่เราจ้างเข้ามาเนาะหรือว่าแชร์เข้ามาก็คือดูตรงนี้เนาะที่เราจ้างมาเนาะ ก็จะเป็นการช่วยเราเก็บเลเวลอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี quest quest หนึ่งนะครับที่ลำดับที่หกสิบหกเนาะเป็น quest หลักในการ duel ครั้งแรกท่านผู้ชม อันนี้ผมจะแนะนำนิดนึงผมติด quest อยู่ตรงนั้นประมาณสองวันท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่มีแต้ม duel point พอนะครับก็คือก่อนอื่นเลยในการ duel point ครั้งแรกเนี่ย เราจะมีแต้ม Duel Point ตรงนี้ห้าทับห้าเลยท่านผู้ชม ก็เท่ากับว่าเรามีจำนวนที่สามารถ Duel Point ได้ห้าครั้งนั่นเองนะครับ แนะนำว่าให้เราเลือก ผู้เล่นท่านอื่นที่เราจะทำการ duel เนี่ยหรือว่าต่อสู้เนี่ยให้พลังน้อยๆนะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดีน้อยกว่าเราเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เราจะทำการชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วเราจะได้เจ้าเหรียญตัวนี้มาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งผมขอแนะนำว่าให้เก็บเจ้าเหรียญแมวตัวนี้ท่านผู้ชมเหรียญแมวทางด้านบนขวาเนี่ยให้ได้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการซื้อแต้ม Duel Point นะครับเนี่ยในการชาร์จพวกนี้หรือว่าซื้อเนี่ย ครั้งแรกเราจะต้องใช้หนึ่งร้อยเหรียญแมวในการซื้อนะครับ เพราะว่าในการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ย เราจะมี Duel Point ห้าครั้งใช่ไหมท่านผู้ชมห้าทับห้าแล้วถ้าเกิดว่าห้าครั้งที่เรามีอยู่เนี้ยชนะทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับรวมของเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับสองเหรียญนะครับก็จะเป็นเจ็ดมันจะไม่พอท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยผู้เล่นคนอื่นสามารถมาชิงพวกเหรียญ duel พวกนี้ไปได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เหรียญพวกนี้ถ้าเกิดว่าเรามีครบเจ็ดแล้วแล้วโดนผู้เล่นคนอื่นเนี่ย มาชิงไปนะครับหรือว่าเราต่อสู้ในป้องกันแพ้เนี่ย เราจะโดนชิงเหรียญไปด้วยนะครับแบบนี้เลยนี่ป้องกันล้มเหลวก็คือของผมโดนชิงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องทำการซื้อ duel ใหม่หรือว่ารอให้ duel เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเองนะครับแต้ม duel พวกนี้จะได้จากการที่เราตี monster ไปเรื่อยๆนะครับในด่านเนี่ยเขาจะเพิ่มให้เราขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้จากการซื้อนะครับ ผมเลยแนะนำว่าให้เก็บเหรียญแมวไว้หนึ่งร้อยเหรียญแมว ซื้อเลยดีกว่านะครับ เร็วดีเราจะได้ผ่าน quest ไวๆนั่นเองท่านผู้ชมนี่ เรามี ห้า ครั้งเราฟาร์มเสร็จเราซื้อซ้ำแล้วเราก็รีบ duel ให้ชนะ แล้วก็รีบรับของรางวัลเราจะได้ผ่าน quest ให้ไวนะครับท่านผู้ชม แล้วพอหลังจากที่เราผ่าน quest duel ครั้งแรกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการทำ quest มาเรื่อยๆท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ ในช่วงการ ทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการตีบวกการ์ดบ้าง การตีบวกอุปกรณ์บ้างอะไรบ้าง อันนี้ไม่ยากจนเกินไปท่านผู้ชม หรือว่าจะไปลงเคลียร์ monster ในดัน หรือว่าตีบอสอะไรพวกนี้ไม่ยากแล้ว และตอนนี้ที่ผมมาติดก็คือการเคลียร์ duel ครั้งที่สองท่านผู้ชม อันนี้ผมก็เลยยังไม่เก็บ ยังไม่ duel เพื่อเก็บเหรียญ duel พวกนี้ไว้นะครับ อันนี้เนาะผมยังไม่เก็บนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ครบห้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผมเก็บไว้เนี่ย มันจะติดแล้วโดนคนอื่นเนี่ยมาขโมยไปหรือว่ามาชิงไป เพราะว่าคนอื่นที่มีพลัง บี พี สูงกว่าเราหรือว่าเก่งกว่าเราก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแพ้เราจะโดนชิงไป เราต้องเสียเวลารออีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ส่วนเจ้าเหรียญแมวที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับ มาดูที่รางวัลต้นไม้ตรงนี้เลย ดูที่หน้ากิจกรรมแล้วก็มารางวัลต้นไม้นะครับ เราจำเป็นจะต้อง on เวลาให้ครบตามที่เขากำหนด ในช่วงวันแรกเนี่ย เราต้อง on ให้ครบ สามร้อยหกสิบ นาทีท่านผู้ชม เราถึงจะได้เหรียญแมว หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ เราจะได้เก็บมาไว้ซื้อของนั่นเองนะครับ หรือว่าซื้อแต้ม Duel Point นั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมี quest อีกนิดนึงนะครับ จะเป็น quest รายวันเนาะ เรามีสิทธิ์ที่จะได้เจ้าเหรียญแมวตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราทำ quest รายวัน หรือว่า quest ประจำวันเนี่ยเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมรับไปแล้วประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรยากสำหรับการเก็บเลเวลเกมนี้ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือการเคลียร์ quest หลักนั่นเอง เคลียร์มาเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม เคลียร์มาให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญแมว หนึ่งร้อย เหรียญแล้วก็แต้ม Duel Point แล้วนะครับ ครบ ห้า แล้วเนี่ย เราจะผ่านได้ไวมากเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ